สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะไทยก็จะมาแนะนำเครื่องดื่มสำหรับผู้ใหญ่นะคะหลังจากที่พ่อบ้านของไทยไม่อยู่หลายเดือนนะคะแล้วไทยก็ได้พาคุณแม่นะคะมาอยู่ด้วยนะคะ ปกติแล้วคุณแม่นะคะเวลาตอนเช้าๆนะคะเขาก็จะทานพวกนมนะคะนมทั้งหลายแหล่สารพัดยี่ห้อว่างั้นเถอะนะคะเพื่อนๆข้อเสียคือบางครั้งพอกินนมแล้วก็จะไม่กินข้าวเวลามียามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ ไม่ดีนะคะเพื่อนๆแต่ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือท้องอืดนะคะ คนแก่เวลาทานนมเยอะๆก็จะท้องอืดนะคะไทยก็เลย ผุดไอเดียค่ะเพื่อนๆเครื่องดื่มที่ได้ประโยชน์นะคะแถมได้สุขภาพนะคะวันนี้มาดูกันค่ะง่ายๆแถมดื่มง่ายอร่อยด้วยแถมได้ประโยชน์นะคะเอาใจผู้ใหญ่ไปเลยค่ะไทยเนี่ยนะคะบางทีจะ50แล้วนะคะบางครั้งก็ดื่มเช่นกันค่ะเพื่อนๆคือมันอร่อยจริงๆนะแล้วก็รู้สึกว่าสดชื่นค่ะมาดูด้วยกันค่ะ โอเคเพื่อนๆมาดูส่วนผสมนะคะนี่คือยาหอม 5 เจดีย์ นะคะในส่วนตัวของไทยนะคะไทยว่า ยี่ห้อไหนก็คงจะได้แหละเนาะแต่ไทยก็ ชินกับการซื้อยี่ห้อนี้นะคะเพื่อนๆก็คือใช้มานานนะคะ น้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆยี่ห้อไหนก็จัดไปแล้วก็มะนาวเหลืองนะคะ ไทยเคยมะนาวเหลืองหมดนะคะแล้วไทยเอามะนาวในสวนนะคะมะนาวเขาเรียกมะนาวยักษ์นะคะในบ้านเราอะค่ะปรากฏว่าคุณแม่บอกว่าวันนี้ไม่หอมเลยเปิด โอ้ยหนอโอเคมาปรุงกันค่ะ ก็ยาหอมนะคะ จริงๆอ่ะถ้าใครที่ถนัดแบบเพียวๆก็จัดไปเลยนะคะแต่โดยส่วนตัวนะคะไทยว่าแบบนี้ทานง่ายแล้วก็ คือแบบ ดื่มง่ายอ่ะเพื่อนๆสดชื่นด้วยก็คือปกติไทยจะใช้แค่ครึ่งช้อนนะคะเพื่อนๆนี่นะคะครึ่งช้อน นะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ1ช้อนชาค่ะเพื่อนๆเอาแค่แบบปลาแรมปลาแรมนะเพราะว่าไม่หวานนะคะเนี่ยค่ะ1ช้อนชาแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะไทยก็ใช้ มะนาวเหลืองนะคะไทยจะชอบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆมันจะหอมเปลือกมากกว่านะคะเมื่อก่อนไทยเคยหั่นแบบนี้นะคะบางๆคือ โดยรวมแล้วแบบเนี้ยหอมกว่าเยอะเลยนะคะแล้วก็สะดวกเวลาดื่มด้วยค่ะนะคะก็ใส่ไป แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตามนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็มาเติมน้ำร้อนกันค่ะ แค่นี้ค่ะ เพราะว่าเราใช้แค่ครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆแล้วเราก็คนโอ้โหจะบอกว่า มันหอมมากค่ะเพื่อนๆมันหอมมากเพื่อนๆดูสิคะ หอมทั้งมะนาวเหลืองนะคะแล้วก็ตัวยาหอมนะคะแล้วรสชาตินะคะมันจะเป็นแบบว่ากลมกล่อมดื่มง่ายอ่ะจากที่ปกติมันจะขมใช่ไหมคะคือบอกเลย มันนายแม่ของไทยนะเลิฟมาก จริงๆแล้วไทยนะบางทีน่ะ คือถ้าเรารู้สึกว่าทานอาหารทานชีสทานอะไรเยอะๆเราท้องอืดนะคะเพื่อนๆก่อนนอนไทยก็ดื่มนะช่วยได้จริงๆค่ะคือแบบอร่อยได้สุขภาพนะคะจัดไปค่ะเครื่องดื่มเอาใจคนแก่ค่ะ